กันแล้ว
เออมันบอกบอกว่ามันบอกว่าคือกันแน่เนาะ
หา หา หาเสียงกับผูเผื่อให้เขาห้าลงคะแนนเสียงให้เราพักเรือคนละอย่าง
เออ โอ้ยลูกแม่เก่งที่สุดแล้วลูกเก่งเก่งน่ะเบอร์หนึ่งไหนไหม
โอ้
ไม่เป็นไรลูก
นี่ลำเลียง
ลูกไม่ได้เหรียญแต่แม่ได้สอทอก็โอเคแล้วล่ะลูก
อ่
อ่า
คุ้มแล้ว
า โอ้โหนี่ลำเอียงออกหน้าออกตาเนาะ
อ่าอ่าเอาละเจ้าลูกของฉัน
เอ้ยหนัด นี่
น่ะมั่นไปนะ
โอ้โห นี่แม่ลูกนี่เหมือนกันเป๊ะเลยเนาะ
อ่า
อ้าว พี่
ดำ
ไม่เหมือนลูกพี่นี่พ่อดำดำลูกขาวขาว
เอ้าโอ้โห
จักมาจังได เพิ่นมาอยู่แต่สนามเรือนะจักเมียเพิ่นจังไดโอ้ยตาย
<laughs> มันเหมือนแม่มัน มันเหมือนแม่มัน
เออ
โอ้ยเมียกระดำพ่อกับพ่อกระดำแม่กระดำจังได้ลูกจังขาว
อ่า
แม่ลูกข้างบ้านบ่
ครับ
ครับเที่ยวนี้ครับพี่น้องชาวเรือที่เคารพก็จะเป็นประเภทเรือแคนู
อ่า
นครราชสีมาอยู่ในลู่ที่หนึ่งยุทธการขาววรรณาในอดีตที่ผ่านมายุทธการขาววรรณานั้นไม่เคยไม่ไม่เคยไม่ติดทีมชาติ
นครศรีธรรมราช
จากนครราชสีมานครศรีธรรมราช
เออเตือนแล้วนี่นะ
แหม เอาละเว้ย
อย่า
ผิดแล้ว
อย่า
นครศรีธรรมราชครับยุทธการขาววรรณา
อ่า
อดีตทีมชาติไทยครับแต่ต้องโคจรมาเจอกับเก่งเล็กในนามของรุ่งสวรรค์สวนสันกรุงเทพมหานคร เรียกว่าคว้าสี่เหรียญทองนักกีฬาดาวรุ่งนักกีฬาชายดีเด่นจากกาญจนบุรีนะ แล้วก็ชลบุรีเกมด้วยส่วนชลบุรีในนามของธรรมรัตน์เผ่าพันธุ์ดีหรือว่าเก่งใดเก่งใหญ่นักกีฬาทีมชาติไทยหลายสมัยส่วนละนองนั้นพานุเดชเพชรมีค่านักกีฬาดาวรุ่งทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองในการแข่งขันอิตรดุษอุตรดิตถ์เกมเที่ยวนี้ใครดีใครอยู่หมวดสารอยู่คนเดียวก็รับไปเถอะเพราะว่าสี่ลูกนี้อันตรายทั้งนั้นเลย
เอาละในภาษาอีสานไปไหนแล้วภาษาไรพูดภาษาเดียวเลยมาคนจะฟังรู้เรื่องแล้วเนี่ยเอาแล้วภาษาอีสานไปไหนว่าอะไรตอนนี้รู้ที่หนึ่งนครศรีธรรมราชรู้สองกรุงเทพรู้ที่สามชลบุรีรู้ที่สี่จังหวัดระนองก็อาจารย์กำพลวางให้จำเล่าระนองอาจารย์กำพลได้เข้าเป็นทีมชาติไปที่อินโดนีเซียได้เหรียญเงินใช่ไม่ใช่ครับ
เอาแล้วเว้ยตอนนี้ออกมาได้ประมาณสามร้อยเมตรเหลืออีกหกร้อยเมตรสุดท้ายหกร้อยเมตรสุดท้ายที่ต่างใครต่างใครต่างใครก็ต่างอยู่แล้วเว้ยเพราะว่าตอนนี้ต่างคนต่างดีนะว่าเป็นการห้ำหั่นกันระหว่างเก่งเล็กรุ่งสวรรค์สวนสันกรุงเทพมหานครกับชลบุรีธรรมรัตน์เผ่าพันธุ์ดีนะว่าเก่งใหญ่ด้วยดูที่ว่าไอ้เก่งแก่มะพร้าวห้าวนั้นจะเจอกับขิงอ่อนที่ว่าไม่ธรรมดาธรรมดาของกรุงเทพมหานครต่างคนต่างล้วงต่างคนต่างกระทุ้งต่างคนต่างดีต่างคนต่างขยี้ให้จับตาดูรูสองกับรูสามแล้วเว้ย
เอาละเว้ยเฮโลสารพามาดูประเภทเรือแคนูหรือว่าเรือคุกเข้าพายในการชิงเหรียญทองในประเภทชายทั่วไปมาดูที่ว่ากรุงเทพมหานครในนามของเก่งเล็กรุ่งสวรรค์สวนสันโคจรมาพบกับรุ่นพี่เว้ยขิงแก่มะพร้าวห้าวย่างชลบุรีนามของธรรมรัตน์เผ่าพันดีในนามของมนุษย์กบอบนักรบชั้นดีจากกองทัพเรือมาดูที่ว่าระยะยาวระยะยาวเขาเรียกว่าระยะทน หนึ่งพัน เมตรนั้นจะเป็นใครจะคว้าเหรียญทองไปได้แต่ดูเหมือนตอนนี้ในนามของเก่งเล็กจากเมืองไฮโซกรุงเทพมหานครใส่เสื้อสีแดงยังนำทางด้านชลบุรีในนามธรรมรัตน์เผ่าพันดีอยู่เล็กน้อยแต่มาดูที่ว่าระยะทางมันยังอีกยาวไกลไว้เหลือประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้มาดูซิว่าธรรมรัตน์เผ่าพันดีจากชลบุรีจะแซงได้หรือไม่ได้ ย
ได้ไม่ได้ไม่รู้ตอนนี้ดาหน้าเลี้ยงตับกันมาหน้ากระดานเลี้ยงปึกเลยไว้ดูที่ว่าเสื้อสีส้มนั้นกรุงเทพมหานครเรียกว่าเคยเอาชนะธรรมรัตน์เผ่าพันธุ์ดีมาแล้วเว้ยแต่ว่าธรรมรัตน์เผ่าพันธุ์ดีอยู่ในรูที่สามนั่นก็บอกว่าเรียกว่าในอดีตที่ผ่านมาเรียกว่าของเหรียญทองเก้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเรียกว่าถูกโฉลกกันไว้แต่ชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้เก่งเล็กจะกระชากเข็มขัดเก่งใหญ่ได้หรือไม่ได้เอาด้วยตอนนี้ห้ำหันหันหำกันอยู่แต่ว่ากลางลำน้ำเลยเว้ยอยู่กลางเวทีเลยเว้ยโดยมีเสื้อเขียวแชมป์เหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติพานุเดชเพชรมีค่าจากจังหวัดระนองไล่บนไล่บีไล่กอดคอหอมแก้มขึ้นมาไล่กันเลยว่าไล่กอดคอหอมแก้มขึ้นมาติดๆตอนนี้เก่งเล็กในนามคุ้งสวรรค์สวนสันเอาด้วยลุงสวัสดิ์ลุงสวัสดิ์เรียกว่าไปซีเกมมาแล้วเว้ยไปซีเกมเรียกว่าต่างคนก็ต่างไปทีมชาติด้วยมาต่างชื่อทีมชาติด้วยกันมาทั้งคู่ว่าแล้วตอนนี้เก่งเล็กกำลังจะแซงเก่งใหญ่เก่งใหญ่จะหมดแรงหรือไม่หมดแรงหรือเปล่าหมดแรงหรือเปล่า
หมดหรือไม่หมดมาดูซิว่าเก่งใหญ่ธรรมรัตน์ในช่วงของห้าสิบเมตรสุดท้ายนั้นจะจะจะพุ่งพรวดแสงขึ้นมาทันไหมหรือว่าลุงสวรรค์สวนสัตว์จะทิ้งห่างจะทิ้งห่างเอาเลยธรรมรัตน์วันนี้เรียกว่าตั้งลูกตั้งหลำได้ปุ้งหน้าปุ้งตาด้วยจะแซงทันไหมทำไหมชลบุรีชลบุรีกรุงเทพกรุงเทพชลบุรีชลบุรีกรุงเทพกรุงเทพชลบุรีกรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพี
ชลบุร
ไม
ไม่ทัน
่ ทัน
ว่าไงตอนนี้จังหวัดระนองว่าพรื้สู้เขาได้ไหมเอาที่รามเรียนได้เรียนกับจังหวัดระนองภาคใต้บ้านเราก็ยังดีนะเอาเข้าไปจำเข้าไปจำเข้าไปจำลึกๆเข้าไว้อย่าจมนะจมแล้วไม่ได้เรียนว่าไงอาจารย์ขาวอาจารย์ขาวอาจารย์ขาวพยายามบี้ขึ้นมาบี้ขึ้นมาแข่งกับเงาตัวเองอาจารย์ขาวว่าไงว่าไงจังหวัดนครศรีธรรมราชไหวไม่ไหวหมดไม่หมดแรงจะหมดไม่หมดคงไม่หมดเพราะอาจารย์ขาวถือว่าเป็นศักดิ์ดีกรีทีมชาติเหมือนกัน
ครับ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  ครับเจ้าหน้าที่อนามัยบ้านเป็ดขอให้มา
ไม่ต้องเลยครับ
ครับ
ขอให้มาที่กอง
สบาย
ครับ
อำนวยการนะเพราะตอนนี้มีคนจะเป็นลมอยู่อีกหนึ่ง
มี อ๋อ
อ่
คนนะ
มีคนป่วยให้เอาเยี่ยวอูฐมาด้วย
า อ่า
แหม ไปกระทุ้งหน้า
เออ
นครศรีธรรมราชว่าไงนครศรีธรรมราชกำลังบี้จะเข้าเส้นชัยแล้วตอนนี้นครศรีธรรมราชกำลังบี้กำเงาตัวเองกำลังนำเงาตัวเองอยู่ประมาณหนึ่งช่วงคนหนึ่งช่วงคนว่าไงกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วเจ้าเส้นชัยแล้วเอ้ยอาจารย์ขาวนี่ยุไม่ขึ้นว่ะ
ดู อ้าวอ้าว โอ้โห
ครับก็
นี่มามาทีหลังนี่พูดแล้วลืมแก่เลยนี่ได้แรงสี่คูณร้อยมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้
<laughs> เออ
อ้าว
โห
เนาะ
เราก็ปล่อยให้เต็มที่เลยเอาเอาให้ลืมแก่เลยแผนกอนามัยบ้าน
อ้าวเอา เอาเข้าไป
ครับ
เป็ดถ้ามามามาเอาเยี่ยวอูฐมาไว้แถวๆนี้สัก
นะ เออนู่นอยู่ฝั่งนู้นนู่น
ฮะ
อยู่ฝั่งนู้น
เหรอผมว่า
ไม่ทันหรอก